ครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเว็บไซต์ เพย์ โอเค นะครับ วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ พรุ่งนี้ก็เข้าช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ นี่ก็ มาโยงขวามาครับคู่ต่อสู้นะครับยันเบี้ยไปก่อนครับนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเปิดมากครับ แต่มีการกินตัดกินแยกกันแล้วเอาเบี้ยริมไปครับ จังหวะนี้เบี้ยริมขึ้นไปเลยนะครับ กินตัดกินแยกกันเลยนะครับ ตอนนี้โจมตีกันแต่หัวค่ำนะครับ จังหวะนี้ ทิ่มริมดีไหม ทิ่มริมเขาลอยขึ้นมา ทิ่มริมไปครับ ลองเช็ควิชากันก่อนครับคู่ต่อสู้ไม่รู้วิชานี้ครับ แทงเบี้ยคู่ขึ้นไปครับ ขึ้นขุนแล้วนะครับ ขึ้นโคนนะครับ อันนี้ก็เสริมขึ้นไปครับ เม็ดครับ เม็ดมาก็มาอุปการซ้ายนะครับ ในเกมนี้นะครับ ขึ้นโคนครับ เอาเรือมากดก็ขึ้นโคนไปครับนะครับ โคนมาริมกระดานก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร โอ้มาสองลำเลยครับ อืม จังหวะนี้เราเอาไงดี ทิ่มริม นะครับ ไม่ต้องเล่นครับ ฝั่งขวานะครับ สร้างบ้านให้เลยนะครับ จังหวะต่อไปเลยโยกม้าขึ้นไปนะครับ โยกม้า ปีกขวาโยกขึ้นไปครับนะครับ ขยับขุนครับก็ลุกไปเลยครับ ปักเข้าไปนะครับ ลุกนะครับ กินนะครับ ได้เบี้ยตำแหน่งนี้ก็ค้ำไว้นะครับ ได้คุม ได้คุมพื้นที่นะครับ ขึ้นโคนตำแหน่งนี้ของสีขาวผมว่าไม่ดีนะครับทำให้โคนนะครับ ขยายตัวยากนะครับ อ่ะ เอาเรือมาครับ มาจับเบี้ยตำแหน่งนี้ ระเบิดไปเลยไหมระเบิดไปเลยครับ กินตัดเข้ามานะครับ จังหวะนี้เอาเม็ดกินนะครับ เอาม้ามาลงบ่อเหรอนะครับ เอาม้าลงบ่อนะครับของสีขาวนะครับ ในตำแหน่งนี้ จะกิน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 จะมาลุก เรามีม้าอุปการซ้ายนะครับ คุมพื้นที่ไว้อยู่นะครับ ก็กินตัดเข้าไปครับ นะครับ เอาม้ากินก็ เสริมบี้เสริมเม็ดขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับ โคนเราจะดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไปทางด้านปีกซ้ายก่อนนะครับ โคนครับ โยกขึ้นไป ตรงกลางจะเห็นนะครับ ตรงกลางอ่ะ คือโคนของสีขาวเนี่ยสองตัวเนี่ย ไม่พร้อมใช้งานนะครับ เอาเรือมากด โยกม้ากลับมาต่อม้าเลยนะครับ คือคือม้าตัวเนี้ย มีปัญหานะครับ ก็ เอาขุนขึ้นไปขุนขึ้นไปผูกก่อนครับ ผูกเม็ดนะครับ ผูกเม็ดเอาเรือผูกในตัวนะครับ ต่อม้าในตัวนะครับ เพราะตอนนี้ที่เข้ามาโจมตีเราได้ก็มีม้านะครับ ส่วนเรือเนี่ยมันเป็นแต้มที่มองเห็นง่ายๆนะครับ แต้มม้าเนี่ยเป็นแต้มอันตรายมากอะ ตัดม้าก่อนนะครับ เอาขุนกินลงมานะครับ โยนโอ้โหเม็ดกินเข้ามาเลยครับกินก็ใช้โคนครับ ลุกเราหรือเปล่า ตำแหน่งนี้ต้องขึ้นนะครับ จับเบี้ยไม่ได้ไม่ได้จะมาให้กันมากินกันฟรีๆได้ยังไงครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปตามไปอีกครับ กลับมาจับก็เอาเลยอีกลำนึงครับ คุมไปเลยครับ ก็จะไม่ให้เราใช้เรือใช่ไหม จังหวะนี้ขึ้นโคน ถอยโคนลงมาดีกว่านะครับ ถอยโคนลงมา เราจะมาจัดทัพใหม่นะครับ ปลูกเบี้ยจุดอ่อนไว้อีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ เอาเรือออกคลองครับ กินมาครับกินกลับครับ ตำแหน่งนี้โอ้โหโดนดัดหลังนะครับ เอาเรือ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เอาเรือเอาเรือขึ้นไปใช้งานบ้างนะครับ จังหวะนี้เขาแทงโคนครับจะแทงเบี้ยมานี่ผมเดือดร้อนนะครับ ถ้าลอยเบี้ยมานะครับ ก็อยู่ตากดนะครับเอาเรือมาจับตำแหน่งนี้อยากกินสองเราให้กินไปเลยไหมนะครับ เพราะว่าโคนอีกตัวหนึ่งของสีขาวนะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็จะกลับลำนะครับ กลับตัวมาก็คือใช้เวลาสองตาสามตานะครับยิ่งตอนนี้อยู่ตากดด้วยนะครับ ส่วนเราเนี่ย เสริมขึ้นไปเลยครับ ขุนล่อเป้าอีกเหมือนเดิมนะครับอย่างเงี้ย อ่าเมื่อโคนใช้งานไม่ได้ก็ ถอยขุนนะครับของสีขาวนะครับ ถอยขุนเพื่อจะหมุนโคนมาใช้งานนะครับ เห็นไหมครับตอนขึ้นโคนเนี่ยขึ้นผิดนะครับ ขึ้นผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ จังหวะนี้เนี่ย เอาเรือมา มากดขุนตัวเองนะครับทิ้งเบี้ยริมไปเลยนะครับอยากกินก็กินไปครับ อยู่ไกลสมรภูมิรบนะครับ หรือจะกิน โคนจะกินเบี้ยนะครับสองหนึ่งก็กินไปครับ ไปครับเอาเรือมากดขุนตัวเองนะครับ ยิงไปหาเรือตัวเองนะครับ จังหวะดีๆเราก็ ขยับออกนะครับอ้าว เรือไม่กินสองตรงนี้นะครับ ไม่กินสองแต่เลือกที่จะกินฟรีริมกระดานเราให้กินเลยนะครับขยับขุนมาค่อยๆขยับเข้ามานะครับ จังหวะนี้ โคนตัวนี้ไม่ดีครับ หรือว่าจะให้กินไปเลย เอาโคนตัวขวามือดีกว่านะครับ กดนะครับทิมเบี้ยมาแล้วก็ปักเข้าไปเลยครับ วัดกันไปเลยนะครับ เอาโคนกินกินด้วยครับ ปักเบี้ยตำแหน่งนี้เราเราลุกก่อนนะครับเอาเรือลุกแล้วก็กินเบี้ยนะครับแล้วกลับมาผูกเบี้ยนะครับ ขุนหนีนะครับก็กินเบี้ยครับเรียบๆนะครับ สีขาวตัดสินใจครับกินเลยครับกินมากินกลับไม่โค้งนะครับก็ ตัวของตัวหมากก็พอๆกันนะครับแต่ว่าตำแหน่งครับตำแหน่ง จังหวะนี้เอา เรือมาผูกก่อนครับยังไม่ให้กินนะครับ ขึ้นขุนไปครับ ทำท่าเหมือนไม่มีอะไรนะครับอ่าถอยเบี้ยหงายกลับมาล็อก เบี้ยตัวเนี้ยที่โคนโคนสีขาวจับอยู่เราให้กินนะครับ โยกเรือไปจับเบี้ยริมนะครับ เราให้กินเราจะล่อให้กินอยู่แล้วครับ จังหวะนี้น่าจะขึ้นขุนก่อนครับขึ้นขุนไป เราจะเอาเบี้ยหงายไปบัง ไปบังตาเรือนะครับ ให้ให้เรือเนี่ยมีอานุภาพน้อยลงนะครับ ไปริมนะครับก็ลุกหนึ่งทีครับ เข้ามุมนะครับอ๋อเบี้ยหงายไปบังครับ <coughs> ตำแหน่งนี้นะครับ สีขาวเริ่มไม่ดีแล้วนะครับเพราะว่า ขุนครับอยู่โดดเดี่ยวแล้วครับอยู่กับเบี้ยนะครับ ทำอะไรก็ทำไปนะครับจังหวะนี้ ไหลขุนขึ้นไปครับ เอาคนไปบังก่อนครับ เดี๋ยวเขาจะเอาเรือมาต่อเรานะครับ เบี้ยหงายไปอีกหนึ่งทีนะครับ ก็ใกล้จบแล้วครับเกมนี้นะครับ ก็คนขึ้นไปครับ จังหวะนี้เอาโคเอาเรือลุกหนึ่งทีนะครับ เรือลุกหนึ่งทีเข้ามุมแล้วก็ลุกอีกหนึ่งที แล้วก็โยกมาจับโคนนะครับก็เป็นอันจบพิธีนะครับ ลุกครับ ลุกอีกหนึ่งทีครับ ถอยมาจับโคนครับ ถอยมาจับโคนนะครับ จังหวะนี้สีขาวจะเอาไงครับ น่าจะถอย อยู่ตาอับนะครับอีกทีนึงครับ ก็จังหวะนี้นะครับก็เราก็ถอยเบี้ยลุกนะครับ นะครับ ก็จนที่เรียบร้อยนะครับเกมนี้นะครับ นะครับ ลุกครับก็จนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ครับท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ